ไปเราจะไม่ทำอย่างนี้ละเราทำอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ยการกระทำแม่งเปลี่ยนหมดเลยทั้ง chain อะตลอดหลายวันที่ผ่านมาการกระทำเราเปลี่ยนหมดเลยแล้วมันแปลกมากคือมันมีอะไรแปลกๆเข้ามาหลายอย่างมากเว้ยแอร์
เช่น
เช่นจิ้งจกเนี่ยจากมีสี่ขาได้แปดขา
ไม่ใช่ เช่นอย่างเช่นว่า
ปิดเครื่องไปแล้ว
มันเหมือนมัน มันเหมือน manifest เหมือนกันนะแอร์คือ
มันคือ manifest ไว้บี
พอพูดปุ๊บอะเราเหมือนเพิ่งนึกออกคือเราอะบอกว่าเราอะอยากจะรักตัวเองใช่ป่ะคือเราอยากลดความอ้วน
เออ เออเออเออ
พอยเนี่ยเราเคยเขียนมานานมากแล้วเออแล้วเราคิดว่าเอ้ยเราจะลดความอ้วนไหมพอเราจะไปลดความอ้วนปุ๊บ
อืม
เราก็ ไปที่ฟิตเนสใช่ป่ะเพราะว่าตั้งใจแล้วแหละว่าจะแบบไปออกกำลังกายปรากฏว่า
อืม อืม อืม
โชคดีมากเลยไปเจอพี่ที่ทำงานที่นั่นแล้วเขามีสิทธิ์เล่นฟรีเดือนหนึ่งแล้วอยู่ๆเขาก็ให้สิทธิ์เราเล่นฟรีเลย หนึ่งเดือน
นี่แหละบีนี่แหละนี่แหละแกมาถึงแล้ว
เออจริงๆเราก็เลยแบบเฮ้ยอะไรวะ
นี่แหละเรียกว่า manifest
ทำไมมันทำไมมันง่ายคือแบบว่าทั้งๆที่แบบ แค่แค่เราเริ่มเปลี่ยนอะสักพักหนึ่งพอเราเล่นฟิตเนสใช่ปะเรามาเจออะไรอีกเรามาเจอเทรนเนอร์อยู่ๆเทรนเนอร์ก็สอนฟรีให้หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ฮะ แล้วเทรนเนอร์สอนฟรีแบบเขาอธิบายละเอียดมากเลยคือเขาอธิบายเรื่องการกินน่ะก็จะว่าเวลาเราไปเล่นฟิตเนสมันก็แค่ออกกำลังกายแต่อันนี้เขาอธิบายเรื่องการกินให้เราให้เราด้วยว่าแบบว่าเธอต้องกินแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะแล้วมันจะลดความอ้วนได้คือแบบฮะฟรีเฉย
ไอ้นะ
ผัว
โอ้โหสวัสดี
สสพรรค
ผัวบิน
ค่ะ
ประชาชนค่ะสสพรรคประชาชนระยองเขตสี่ค่ะ
โอ้ยหมั่นไส้เหลือเกิน
สวัสดีค่ะ
อะไรวะ
โอ้ยเดี๋ยวพาไปกินนู่นมีตาบงซาบ้าผัวแสนดีผัวประเสริฐ
เอาวอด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 
โอ้ยมาอีกแล้วเหรอโอ้ยผัวประเสริฐอ่ะ
โอ้ โห
กว่าจะลงทุนคุ้มนานเหลือเกิน
อะไรอ่ะเขาคุยอะไรกันอยู่อ่ะอยู่ในเดี๋ยวเดี๋ยวนี้อยู่ในอัดวิดีโออยู่ป่ะเนี่ย
ไม่ได้อ่านเลย
อัดอยู่
อัดอยู่เหรอ
เออ
หืม
ผัวแสนประเสริฐ
เออเออแล้วเธอจะไปไหน
เฮ้ยมารับเถอะ
อ๋อเหรอ
อุ้ยมันเราไปเที่ยว
มารับเมียมารับเมีย
โอ้โห
เช็ดข้าวอย่างกับป้อนลูก
ดูสิ เออโอ้
น้ำลาย
โห
เมียมารับเมีย
โอ้โห
ไม่เอาทำนี้ดิ ไม่เอาทำท่าใส่ดิเร็ว
เอออ่ะแล้วยังไงต่อนะบีนั่นแหละมันคือมันคือเรื่องนั้นไม่นี่คุยกับบีพี่บีเรื่องมันเฟส มันคือเรื่องนั้นมันคือ
อืม
miracle มันคือแบบนั้นอันนี้คือจังหวะที่แบบมันไหลไปพอบีเปลี่ยน
โอ้ย
เออ
นิดเดียวใช่ป่ะ
ใช่แค่เปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนความคิดอยู่ๆมันก็เหมือน
นี่แหละ
support อะ support ให้เราทำในสิ่งที่เราอยากจะทำเออ
มันง่ายนี่นี่คือนี่คือ นี่คือให้เข้าใจว่านี่คือใช่หมายถึงว่านี่คือวิธีการ
ซื้อกาแฟพันไทย
อื
ทำได้แล้ว
ม
ทำได้แล้วคือบอกว่าคือมันมีทั้งเล็กมันมาระดับเล็กระดับกลางระดับ
อืม
ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันมีแบบ
มีระดับด้วยเหรอ
มันไม่ใช่เป็นระดับหรอกแต่หมายถึงว่าสมมติว่าบีแค่แบบว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นคนที่หุ่น
เรื่องเล็กๆน้อยๆ
หุ่นดีอะอ่ะเล็กๆน้อยๆหุ่นดีก็คืออ้าวอยู่ๆวันนี้ก็มีคนมาสอน
อืมอืม
เนี่ยเอาง่ายๆอย่างเราอยากสุขภาพดีใช่ป่ะ มันมีเทนนิสอะแล้วเทนนิสมันเป็นกีฬาที่ต้องมีคนสอนอะก็มีคนสอนอะแล้วกูก็ได้เล่นเทนนิสทุกวันทั้งที่แบบหมู่บ้านหมู่บ้านกูมีสนามเทนนิสแล้วเล่นฟรีทุกวันอะแล้วก็แบบมีคนแบบ
อืม อืม
แกจะเอาของแกไปใส่
คือ คือคือเนี่ยมันเหมือนแบบ
ถามทอดด้วย
ชีวิตมาเองอะคล้ายๆกันอย่างนั้นแหละ
ใคร เขาบอกแล้วนะ
อืมเทนนิส
ก็คืออยากอยากให้อันเนี้ยบีเข้าใจว่าเนี่ยแหละคือเรียกว่าทำได้แล้ว
มี เด็กอีก
อืม
แล้วก็ คือฝึกความเชื่อไปเรื่อยๆ คือหมายถึงว่าเริ่มเห็นละ อันเนี้ยที่บีบอกว่าเฮ้ยมันแปลกใช่ป่ะ มันแปลกใช่ป่ะ นี่แหละ
อืม
มันมาแบบนี้ มันมาในรูปแบบนี้ มันมาในรูปแบบที่แบบ หึ ทำไมอยู่ๆถึงโชคดีวะ ทำไมอยู่ได้ฟรีวะ แล้วบีคิดดูสมมติว่าถ้าบีไม่ได้เป็นคนที่แบบเริ่มรู้สึกว่าแบบจะรักตัวเองอยากที่จะผอมอะ ต่อให้มีคนมาให้ของฟรีอะ
ก็ไม่เอาจริง
กิ๊กูไม่ว่างหรอก เหนื่อย
อืม
ทำงานขี้เกียจเล่น
อืม
คนอะ
อืม
ของอะพวกนี้มันมาตลอดแต่เราไม่เห็นแค่นั้นแหละ เราไม่ได้ตั้งเซตเอาไว้เข้าใจป่ะ
อ๋อเพราะว่าเราไม่ได้อืม นั่นอะไรอ่ะ
ไม่ได้เซต ไม่ได้เซตเอาไว้
เอาชงอะไรกิน
มึงล่อเราอะ ขายของ
เออ ร้ายมาก
ผัวก็เนี่ยพาไปเที่ยว
หมั่นไส้จริงๆเลยดูสิ
ผัวฉันขายของ อืมเนี่ยเริ่มบีบีเริ่มเห็นแล้วใช่ป่ะว่า มันคือพอเรา set set แบบจูนจูนขึ้นแล้วว่าที่ฉันต้องการของแบบเนี้ย
อืมอืม
มันก็เลยได้ไง มันคือ attract ไงบีก็เลย attract มันเข้ามาไง
อืม
จริงๆแล้วมันมีอยู่แล้วแหละ แต่ว่า ก็จะไม่มองเหมือนสมมติว่าเราไปต่างประเทศใช่ไหมก็ไปกับแฟนใช่ปะ มันมีคนมาชวนเข้าบ้านแบบเข้าบ้านฟรีอะคนอื่นจะแบบเอ้ย เขาจะไปหลอกกูปะเนี่ย
กลัวไม่กล้าไป
อย่างเงี้ยนึกออกปะ mindset แม่งไปอย่างนี้แล้วอะแล้วมึงจะได้ของดีได้ยังไงล่ะ
อืมอืมเออ เออเออ อืม อืม
ถ้า mindset มึงเป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกแล้วอะแต่พอ
เออมันบล็อกแหละ
mindset ว่า เฮ้ยเออฉันอยากที่จะแบบหุ่นดีอะก็ไม่รู้อะกูก็มองหามีอะไรที่หุ่นดีไหมล่ะอ๋ออาหารที่มันแบบ
อืม
เออแคลอรี่น้อยอ๋ออันนี้อันนี้บีก็จะหุ่นดีไง
ก็ไม่
บีคิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ปะสักพักหนึ่งอะเดี๋ยวบีจะหุ่นดีเอง
อืม
มี
โดยที่แบบ ง่ายจังวะ
มาทำงานที่ครับ
อืม
เอาชาแล้ว
การ
พีช
โอเค
เข้าใจ
วันนี้ประมาณ
ชาแดง
โอเค
นี้ อืมอืมอืม
แค่นี้ก่อนนะ
เดี๋ยวเจอกัน
โอเค
อ่ะพ่อไปกิน
บ๊ายบาย
นะคะ
พาผัวไปกินของอร่อยๆนะคะ
ไปกินสตาร์บัคก่อน
อยู่คน
อิจฉา
เธอหรือเปล่า
เดียวที่บ้าน
จริง
เธอหรือเปล่าเธอไปดื่มอะไรมาเมื่อคืนอ่ะค็อกทงค็อกเทล
คนเดียวเหงาๆเพราะว่าผัวอยู่ข้างนอกผัวเลยมารับ
เอ้าเหรอ
ใช่ ก็คือไม่ไปนวดแล้วก็เลยแบบว่า อยากกินก็เลยไป
ๆอ
อืมโคตรจะเลิศ
ื มเออ
โอเคเจอกันทุกคนบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมาก
อืมโอเคบ๊ายบายนะขอบคุณมากค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
โอเคบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ